ยุคที่มนุษย์ไม่สนใจว่าทรัพย์ที่เขาได้มาเนี่ยได้มาอย่างไร ได้มาโดยฮาลาลหรือได้มาโดยฮารอม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาปแช่งคนที่ให้สินบน คนที่รับสินบน และคนที่เป็นคนกลางระหว่างคนที่ให้สินบนกับคนที่รับสินบน อย่ายอมขายหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการ จะได้มาซึ่งตำแหน่งที่ตัวเองต้องการ จะได้มาซึ่งงานที่ตัวเองต้องการ แต่ว่าเสียจุดยืนของศาสนา ขายศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับราคาเพียงเล็กน้อย อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก ระวังนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราต้องยอมรับครับว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในยุคอาคิรซามาน คือยุคสุดท้าย และยุคสุดท้ายเนี่ยเราจะใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากอย่างมากมาย มีฟิตนะห์มากมายที่เกิดขึ้นกับเราณวันนี้ เราจะได้รับการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของทรัพย์สินครับ ทรัพย์สินเงินทองเป็นหนึ่งในบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยุคของเราณวันนี้ การได้มาซึ่งทรัพย์สินที่เราจะใช้จ่ายในครอบครัวของเรา ได้รับมาอย่างไร และเมื่อได้รับมาแล้วเราใช้จ่ายออกไปอย่างไร นั่นคือหนึ่งสิ่งที่น่าคิดณวันนี้ เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับ จะต้องไปตอบคำถามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน ว่าทรัพย์สินเราได้มาอย่างไร เราใช้จ่ายออกไปแบบไหน ถ้าหากว่าได้มาโดยไม่ถูกต้อง แล้วเอามากิน เอามาใช้ในครอบครัว เอามากินเป็นเนื้อหนังมังสาของเราณวันนี้จะต้องได้รับการชำระโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในนรก วัลอียาซุบิลละห์ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบชีวิตของพวกเราอย่างมากมายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยก็คือเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เรื่องของเงินตรา เรื่องของการที่เราจะได้มาซึ่งทรัพย์สินในการประทังชีวิตในแต่ละวันเนี่ยครับ จะให้ได้มาซึ่งความถูกต้องในหลักการของศาสนา เพื่อที่เราจะได้รอดปลอดภัยในการที่เราจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะมองว่าทรัพย์สินเงินทองที่เราได้รับมาณวันนี้เนี่ยจะต้องถูกต้องตามหลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเอาไว้ ทรัพย์สินที่เราได้มาได้มาโดยฮาลาลหรือได้มาโดยฮารอม สิ่งหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันเป็นที่รักของเราได้พูดเอาไว้ ลายะตียันนะอาลันนาซีซามานุน ยุคหนึ่งจะต้องมาถึงมนุษย์อย่างแน่นอน ยุคไหนครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดบอก ลายุบาลิลมารอูบิมาอะคอซัลมาล ยุคที่มนุษย์ไม่สนใจว่าทรัพย์ที่เขาได้มาเนี่ยได้มาอย่างไร ถึงเลยไหมครับยุคที่ท่านนบีบอกในยุคของเราณวันนี้ อามิลฮาลาลอัมมิลฮารอม ว่าได้มาโดยฮาลาลหรือไม่หรือได้มาโดยฮารอม มนุษย์ไม่ได้สนใจแล้ว ผมว่าถึงแล้วนะครับ ยุคที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ณวันนี้ มีตัวแปรมากมายครับในการใช้ชีวิตของเราณวันนี้ในการดำรงชีวิตของเราเนี่ยเรื่องของทรัพย์สินเข้ามาเกี่ยวข้องหลายคนยอมที่จะเสียจุดยืนในเรื่องของศาสนาเพราะเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นห่วงเราอย่างมากครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสเอาไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์บากอเราะห์พระองค์เตือนเรานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวะลาตะกุลูอัมวาละกุมบัยนะกุมบิลบาติลและสูเจ้าทั้งหลายอย่าได้กินทรัพย์สินของสูเจ้าในระหว่างพวกเจ้าเนี่ยโดยไม่ชอบอย่าได้กินทรัพย์สินของตัวเองอย่าได้กินทรัพย์สินของคนอื่นโดยไม่ชอบโดยที่ผิดต่อฮุกกมโดยที่ผิดต่อหลักการโดยที่ผิด ต่อหลักกฎเกณฑ์ของศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺเตือนเราวะตุตลูบิฮาอิลัลฮุกกามิลิตะกูลูฟะรีกอมมิลอัมวาลินนาซิบิลอิสมิวะอันตุมตะละมูนและอย่าได้จ่ายเงินทองเนี่ยให้กับผู้พิพากษาเพื่อที่ว่าพวกเจ้าจะได้กินส่วนหนึ่งจากทรัพย์สินเหล่านั้นโดยผิดต่อหลักการ วะอันตุมตะละมูนซึ่งพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยรู้ดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนเราสุดท้ายอัลลอฮฺบอกว่า วะอันตุมตะละมูนเรารู้ดีครับว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันผิดต่อหลักการหรือไม่สิ่งนั้นมันถูกต้องหรือไม่ที่เราได้มาเนี่ยทรัพย์สินที่เราได้รับเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนเราถ้าหากว่าคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะห์นี้เนี่ยยังไม่เพียงพอสำหรับหัวใจของเราในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาฟังคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดที่ท่านนบีได้พูดเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีได้พูดว่าลาอานัลลอฮุรรอชีวัลมุรตะชีวัรรออิชน่ากลัวนะครับสำนวนของหะดีษบทนี้ถ้าว่าตามสำนวนของหะดีษบทนี้เนี่ยลาอานัลลอฮุรรอชีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาปแช่งละนัดมันที่เรารู้กันนะครับละนัดก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาปแช่งสาปแช่งใครอะครับนบีบอกรอชีคนที่ให้สินบนสินบนคืออะไรสินบนก็คือเงินทองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกจ่ายออกไปเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการนั่นแหละครับคือการให้สินบนเรากำลังจะอยู่ในช่วงของการเลือกตั้งหรืออะไรก็แล้วแต่ละครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจะถูกลงโทษแล้วเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองถูกลงโทษยอมที่จะจ่ายสินบนหรือว่าจะให้ได้มาซึ่งตำแหน่งนะครับยอมที่จะจ่ายสินบนเรากำลังอยู่ในช่วงของการที่จะเลือกตั้งเนี่ยครับผมพูดง่ายๆหนึ่งในนั้นก็คือการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเรียกว่าสินบนเช่นเดียวกันรวมไปถึงเรื่องของเงินทองที่ได้มาด้วยการทุจริตคอร์รัปชันเงินใต้โต๊ะหรือเงินบนโต๊ะที่ผิดหลักการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับแต่ได้มาโดยการที่ผิดต่อหลักการผิดต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเรารู้ดีแล้วครับว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดระวังนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาปแช่งคนที่ให้สินบนวัลมุรตะชีคนที่รับสินบนวะรออิชและคนที่เป็นคนกลางระหว่างคนที่ให้สินบนกับคนที่รับสินบนอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมากถ้าหากว่าวันนี้เราให้สินบนหรือว่าเรารับสินบนเราจะแลกหรือครับแลกหรือกับคำว่าละอานัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาปแช่ง จะคุ้มกันไหม ถึงแม้ว่าคำว่าสาปแช่งตรงนี้นักวิชาการอธิบายว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงขับออกจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะยอมแลกหรือครับกับชีวิตที่เหลืออยู่ของเรา กับการที่จะยอมจ่ายสินบน หรือได้รับสินบนเพียงไม่กี่บาทเท่านั้น ไม่คุ้มกันนะครับ กับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดเอาไว้ และสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้พูดเอาไว้ในหะดีษบทนี้ เนี่ยครับที่ผมบอกว่า สิ่งหนึ่งที่จะได้รับการสอบสวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือเรื่องของทรัพย์สิน เท้าของลูกหลานอาดัมจะไม่ถูกขยับเขยื้อนไปไหน จนกว่าจะถูกสอบสวนถึงสี่ประการด้วยกัน หนึ่งในสี่ประการก็คือเรื่องของทรัพย์สิน ว่าเขาได้มาอย่างไร ถ้าหากว่าได้มาถูกต้อง ทำงานโดยสุจริต ได้รับมาโดยถูกต้อง และใช้จ่ายแบบไหน ถ้าหากว่าใช้จ่ายไม่ถูกต้อง ทรัพย์สินก็ไม่ได้รับบารอกัตเช่นเดียวกัน จะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะได้รับมาถูกต้องก็ตาม แต่ใช้จ่ายไปโดยผิดต่อหลักการ ผิดต่อฮุกุมของศาสนา ผิดต่อหลักการของศาสนา หรือได้มาโดยที่ผิดหลักการ ได้มาโดยไม่ชอบ ได้มาโดยสิ่งที่ฮารอม แต่ว่าไปบริจาค บริจาคทำมัสยิด บริจาคให้เด็กกำพร้า บริจาคให้คนที่ยากจน แต่ว่าทรัพย์สินได้มาโดยไม่ถูกต้อง ก็ไม่ได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน อันนี้น่ากลัวครับ มันน่ากลัวมาก ถ้าหากว่ากินเข้าไป ทรัพย์สินที่ไม่ถูกต้องของเรา มาเป็นเลือด มาเป็นเนื้อ มาเป็นหนังให้กับตัวของเรา ภรรยาของเรา ลูกของเรา ใช้จ่ายในครอบครัว เนื้อหนังที่มันถูกสร้างขึ้นมาโดยเงินที่ผิด ไฟนรกเหมาะสมสำหรับเขา อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก ถ้าหากว่าเราไม่เตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่ายอมขายจุดยืน อย่ายอมขายหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการ จะได้มาซึ่งตำแหน่งที่ตัวเองต้องการ จะได้มาซึ่งงานที่ตัวเองต้องการ แต่ว่าเสียจุดยืนของศาสนา ขายศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับราคาเพียงเล็กน้อย อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก ตักเตือนตัวของผมเองนะครับ ตักเตือนตัวของพี่น้อง ณ คลิปวันนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า อินชาอัลลอฮ์ครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์